สวัสดีครับ ผมอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง Monkey Peak เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการผจญภัยของกลุ่มพนักงานบริษัทผลิตยาที่ขึ้นไปปีนเขาด้วยกัน พวกเขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์น่าสยดสยองที่เกิดจากฝีมือของฝูงลิงลึกลับ เมื่อพวกเขาปีนสูงขึ้นไปบนภูเขาสำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่ 9 นะครับ ใกล้จะจบแล้ว แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 81 หลังจากที่ฟูจิชิบะล้มลง ฮายาชิก็รีบเข้าไปดูอาการ ก่อนจะบอกทุกคนว่าเธอไม่หายใจแล้ว นั่นทำให้พวกเขาเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด อันไซจึงบอกอีกว่าเธออ่อนแอลงเรื่อยๆ จนไม่อาจทนต่ออากาศหนาวแบบนี้ได้ต่อไป แม้จะเสียใจ แต่พวกเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะพวกเขาเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จากนั้นอันไซก็บอกอีกว่า ลิงอาจยังอยู่ที่นี่ ดังนั้นอย่าลดความระมัดระวังลง นอกจากนี้เสื้อผ้าของพวกเขาก็ยังเปียกอยู่ จึงมีความเป็นไปได้ว่า พวกเขาอาจจะไม่รอดในคืนนี้ เพราะยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆ ในตอนนั้นเองฮิมุโระก็ตะโกนเสียงดังว่าเขาปวดขา ก่อนจะหันไปเสนอให้โยนฟูจิชิบะลงไป เพราะมันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้ทุกคนได้นั่งมากขึ้น ได้ยินแบบนั้นมิยาตะก็ด่ากลับคืนไป แต่อันไซกลับบอกว่าคราวนี้ฮิมุโระพูดถูก เพราะพรุ่งนี้พวกเขาต้องปีนเขาต่อไป ดังนั้นก็ควรจะได้พักขาสักหน่อย แม้จะเล็กน้อยก็ตาม และยิ่งไปกว่านั้นก็ควรจะถอดเอาเสื้อผ้าของเธอออกมาด้วย เพราะพวกเขาสามารถใช้มันมัดกับเชือกเพื่อกันลมได้ ทั้งหมดก็เพื่อให้พวกเขามีชีวิตรอดต่อไป ได้ยินแบบนั้นฮายาชิก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับถามว่าเขามีความคิดแบบนั้นได้ยังไง เขาถึงบอกว่าเพราะเขามีความยุติธรรม ว่าแล้วก็บอกให้เธอและซาโตะช่วยกันถอดเสื้อผ้าของฟูจิชิบะออก พวกเธอจึงทำตาม แม้จะไม่เต็มใจนัก เมื่อถอดเสื้อผ้าออกจนหมด ก็ทิ้งร่างของฟูจิชิบะลงจากหน้าผาทันที ซึ่งก่อนจะทำแบบนั้นก็ได้บอกลาเธอก่อน โดยซาโตเมะได้กล่าวขอโทษต่อเธอไปด้วย จากนั้นพวกเขาทุกคนก็สามารถนั่งพักได้ แต่ไม่นานจากนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมา จึงมองลงไปยังป่าเบื้องล่างเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มองไม่เห็น ซึ่งแม้จะเป็นแบบนั้น พวกเขาก็รู้ได้แน่ชัดว่ามันเป็นเสียงของปืน ตอนที่ 82 หลังจากได้ยินเสียงปืน พวกเขาก็คุยกันว่าอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นที่ข้างล่างนั้น และในตอนนั้นเองก็สังเกตเห็นแสงไฟที่ส่องขึ้นมา จึงหันไปถามกันว่ามีใครพอจะรู้รหัสมอสพวกนี้ไหม ฮายาชิจึงบอกว่าเธอทำได้ เพราะน้องชายของเธอเคยสอนเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็ปล่อยให้เธอแกะสัญญาณ ซึ่งสิ่งที่เธอถอดรหัสได้ก็คือข้างล่างปลอดภัยแล้ว สามารถลงไปได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นมิยาตะก็มีท่าทีดีใจ พร้อมกับบอกว่าลิงพวกนั้นอาจถูกกำจัดหมดแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงควรจะลงไป แต่ซาโตเมะกลับบอกว่ามันน่าสงสัยมาก ซึ่งอันไซก็คิดแบบนั้น เพราะถ้าเป็นนักสำรวจจริง ควรจะใช้โทรโข่งเพื่อส่งเสียงบอก ซาโตเมะจึงบอกว่ามันอาจจะเป็นกับดัก ซึ่งอันไซก็เห็นด้วย และสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นชายถือดาบคาตานะคนนั้น ที่พยายามขัดขวางไม่ให้พวกเขาขึ้นถึงยอดเขาเพื่อขอความช่วยเหลือได้ แม้จะได้ยินแบบนั้น แต่มิยาตะก็ยังคิดว่าควรจะลงไป อันไซจึงบอกให้เขาทำตามสิ่งที่อยากทำ แต่ถ้าจะลงไปก็ถอดเสื้อผ้าออกมาก่อน เพราะเขาไม่อยากหนาวตาย ในขณะเดียวกันใจกลางป่า ชายถือดาบคาตานะยังคงส่งสัญญาณไฟต่อไป โดยที่รอบๆตัวเขาเต็มไปด้วยศพของตำรวจ พวกอันไซใช้เสื้อผ้าช่วยบังลม โดยใช้เชือกรองเท้ายึดมันเอาไว้ ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายอันไซจึงบอกว่าเขารู้จักกับซานาเอะมาก่อน เพราะเธอเป็นหนึ่งในผู้ที่กล่าวหาว่าบริษัทของพวกเขาผลิตยาที่มีผลข้างเคียง ซึ่งมันผ่านมา3 ปีแล้ว ในตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยม ความโดดเด่นของเธอทำให้เขาตรวจสอบรายชื่อและจำเธอได้ ซาโตะจึงถามว่านี่เกิดขึ้นเพราะต้องการแก้แค้นบริษัทใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ เพราะในคราวนั้นทางบริษัทชนะคดี ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ผู้เสียหายมีความไม่พอใจ และล้างแค้นอย่างบ้าคลั่งในครั้งนี้ พอรู้แบบนั้นซาโตะก็ถามอีกว่ามีผู้เสียหายกี่คน เขาจึงบอกไปว่ามีประมาณ200คน นั่นแปลว่าพวกลิงอาจมีจำนวนเท่ากันด้วย พอได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องมาโดนไล่ล่าแบบไร้เหตุผลขนาดนี้ ซึ่งซาโตเมะยังบอกอีกว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สมควรต้องมาตายอย่างโหดร้ายแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าเขาจะไม่ยอมให้อภัยลิงพวกนั้นเด็ดขาด มิยาตะจึงถามว่าจะฆ่าลิงพวกนั้นทั้งหมดได้ยังไง เขาจึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องฆ่ามัน เป็นแค่พวกเขาปีนขึ้นไปถึงยอดเขานั่น ก็ถือว่าเป็นชัยชนะของพวกเขาแล้ว ตอนที่ 13 พวกเขานั่งพักนิ่งๆอยู่แบบนั้นจนฮายาชิที่เผลอหลับเกือบจะตกลงไป อันไซจึงบอกให้ทุกคนระวังตัวให้มากกว่านี้ เพราะถ้าพลาดเพียงครั้งเดียว ชีวิตของพวกเขาก็จะจบลงได้ ทุกคนจึงเริ่มปลุกตัวเองเพื่อไม่ให้หลับไป จากนั้นมิยาตะก็หันไปถามว่าทำไมลิงพวกนั้นถึงไม่โจมตีพวกเขา ซึ่งอันไซก็สงสัยเรื่องนั้นเหมือนกัน ถ้าพวกมันใช้ระเบิดขวดโจมตีพวกเขาในตอนนี้ก็คงไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้ แต่ที่พวกมันเลือกที่จะไม่โจมตีอาจเป็นเพราะพวกมันก็มาไม่ถึงที่นี่ก็ได้ ซึ่งตามที่เขาได้ยินมาลิงเป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางวัน ดังนั้นการมองเห็นของมันในตอนกลางคืนคงไม่ต่างจากพวกเขานัก แต่มิยาตะกลับไม่เชื่อ เพราะมีหลายครั้งที่พวกเขาถูกมันโจมตีในตอนกลางคืน อันไซจึงบอกว่า เป็นเพราะในทุกครั้งมักจะมีแสงสว่างเสมอ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่ลิงตัวนั้นโผล่มาก็เป็นตอนที่มีแสงสว่างจากระเบิดขวด แต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่แสงสว่างจากดวงจันทร์ ซาโตเมะจึงสันนิษฐานอีกว่าลิงที่ฆ่ามิซึรุคงมองอะไรไม่เห็นในช่วงกลางคืน ซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นๆที่ภายในเป็นมนุษย์ มิยาตะจึงถามอีกว่าลิงตัวนั้นเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆใช่ไหม ซึ่งซาโตเมะก็บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แม้แต่มิซึรุยังทำอะไรมันไม่ได้ ซึ่งนั่นถือว่ามันอันตรายมาก จากนั้นมิยาตะก็ถามอีกว่าเหยื่อของบริษัทคงไม่คิดจะฆ่าพวกเขาทุกคนใช่ไหม แต่อันไซก็บอกว่าไม่แน่ เพราะตอนนี้พวกเขาได้ฆ่าคนพวกนั้นไปถึง4คนแล้ว ซาโตเมะจึงเสริมขึ้นอีกว่าไม่ว่าคนพวกนั้นจะต้องการอะไร เป้าหมายของพวกเขามีเพียงการปีนให้ถึงยอดเขาเท่านั้น เพราะมันคือชัยชนะของพวกเขา นั้นทำให้อันไซบอกให้เริ่มออกเดินทาง เพราะถ้าเรารอพระอาทิตย์ขึ้น ลิงอาจจะตามพวกเขามาได้ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย ก่อนจะช่วยกันเก็บเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่ใช้ทำที่บังลม จากนั้นก็มองหาเส้นทางที่พอจะปีนขึ้นไปได้ เมื่อเห็นว่ามีจุดดีๆ มิยาตะก็อาสาปีนไปตรวจสอบก่อน จากนั้นก็หันกลับไปบอกให้ทุกคนตามเข้ามา หลังจากปีนขึ้นไปได้สักพัก ทุกคนก็เริ่มหมดแรง เพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน แม้แต่อันไซเองก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะไปได้ถึงไหน แต่พลังใจของเขากลับบอกให้เขาก้าวต่อไปให้ได้ ด้านมิยาตะเองก็เกือบจะปีนต่อไปไม่ได้ แต่ยังโชคดีที่ซาโตเมะคอยให้กำลังใจ และตัวเขาเองก็บอกว่าจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ ทำให้เขาปีนต่อไปจนถึงจุดพักในที่สุด ซึ่งพอไปถึง เขาก็ยกกระเป๋าใบหนึ่งให้ซาโตเมะและฮิยาชิที่มาถึงแล้วดู พร้อมกับบอกว่ามันคือกระเป๋าของมิสึรุ ซึ่งเขาคิดว่ามันจะต้องมีน้ำและอาหารอย่างแน่นอน จึงบอกว่าจะเปิดดู แต่ในตอนนั้นเองฮายาชิก็ห้ามเอาไว้ ก่อนจะชี้ไปที่หน้าผาด้านหลังเขา เพราะดูเหมือนจะมีช่องทางสักอย่างที่ถูกหินปิดเอาไว้ ตอนที่ 84 หลังจากทุกคนขึ้นมาถึงจุดพัก ก็ลงความเห็นกันว่าจะลองย้ายก้อนหินพวกนั้นออกดู ซึ่งใช้เวลาสักพักก็ทำได้สำเร็จ โดยมีผ้าคลุมไว้อีกชั้น ซึ่งพอดึงผ้าคลุมผืนนั้นออก พวกเขาก็ต้องตกใจ เพราะข้างในมีศพของคนคนหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอาหารและของใช้มากมายที่ถูกเก็บเอาไว้ในถุงดำ แต่สภาพของมันก็ไม่ได้ดูใหม่จนอาจจะมองว่าเป็นขยะก็ได้ ซาโตเมะจึงบอกว่านี่อาจเป็นคลังเก็บของของมิสึรุ ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่เขาใช้รวบรวมสิ่งของที่เก็บได้จากบนเขา อันไซจึงบอกว่าเขาไม่แปลกใจแล้ว ก็ทำไมมิสึรุถึงไม่กลัวศพตอนที่อยู่กระท่อม และในตอนนั้นเองฮิมุโระก็ส่งเสียงร้องออกมาจนคนอื่นๆต้องหันไปมอง พร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงบอกว่าเขาเห็นบางอย่างในกระเป๋าของมิสึรุ ซึ่งพอเปิดให้ทุกคนดู ก็เห็นว่ามันเป็นนิ้วของผู้หญิง ซาโตะฉันคิดว่าน่าจะเป็นของคาโอรุ มิยาตะจึงบอกอีกว่าจากการที่เขาเจอถุงยางอนามัยเก็บไว้ที่นี่ด้วย อาจจะบอกได้ว่านี่เป็นสวรรค์ของมิสึรุและคาโอรุ ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ตัดสินความรักของทั้งสอง ก่อนจะแบ่งน้ำและอาหารเพื่อกินประทังชีวิต อีกด้านอิซึกะยังคงอยู่ที่เดิม เพราะต้องการรอให้คนอื่นๆออกไปเพื่อล่อลิงพวกนั้น และในตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้น ซึ่งมันจะช่วยเขาอุ่นขึ้น ไม่นานจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นลิง และชายถือดาบคาตานะกำลังปีนเขาตามคนอื่นๆไป เห็นแบบนั้นเขาก็คิดว่าเขามีโอกาสจะตะโกนบอกให้คนอื่นๆรู้ ว่าพวกเขากำลังมีอันตราย แต่ถ้าเขาทำแบบนั้น เขาก็จะตกอยู่ในอันตรายแทน ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือรอให้พวกลิงพ้นจากสายตาไป และหลังจากนั้นเขาก็จะลงจากเขาลูกนี้ ตอนที่ 85 อิซึกะลงจากเขาด้วยความคิดที่ว่าแผนการที่ผ่านมาของเขาได้ผลเป็นอย่างดี เพราะการที่เขาใช้ฟูจิชิบะเป็นเหยื่อล่อในการขนอาหารและน้ำทำให้เขาไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย ในขณะเดียวกันการใช้อันไซเป็นโล่ป้องกันก็ทำให้เขารอดมาได้ และยิ่งไปกว่านั้นต้องขอบคุณมิสึรุที่ให้เสื้อแก่เขาทำให้เขาผ่านคืนที่เหน็บหนาวมาได้ ใช้เวลาไม่นานเขาก็ลงมาถึงจุดที่มิซึรุตกลงมาเขาจึงกล่าวขอบคุณออกไปก่อนจะเข้าไปค้นตัวเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่บ้างซึ่งทำให้เขาได้พบกับผลไม้อบแห้งมาถุงหนึ่ง ระหว่างที่กินเขาก็มองไปรอบๆก่อนจะเห็นศพของฟูจิชิบะแต่เขาก็ไม่ได้สนใจและมองหาเส้นทางที่จะไปยังกระเช้าลอยฟ้า เพราะถ้าไปถึงที่นั่นเขาอาจได้เจอกับตำรวจแต่ก็มีความเสี่ยงที่เขาจะเจอกับลิงเหมือนกันแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะไป แต่เมื่อเขาไปในป่าเขาก็สับสนเรื่องเส้นทางจนรู้ว่าตัวเองหลงทิศแล้วแต่ในตอนนั้นเองเขาก็เห็นเทปที่พันไว้กับต้นไม้จึงคิดว่ามันน่าจะเป็นเส้นทางที่มีคนทำเอาไว้ เขาจึงเดินตามเส้นทางเส้นนั้นไปเรื่อยๆ ก่อนจะเจอกับหัวหน้างานอีกครั้งซึ่งเขาสงสัยว่าทำไมหัวหน้างานถึงยังมีชีวิตอยู่ หัวหน้างานจึงยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าถูกจับได้แล้วจากนั้นก็ใช้มีดแทงเข้าที่สีข้างด้านซ้ายของอิสึกะ พร้อมกับบอกว่าที่จริงแล้วเขาเป็นพวกพ้องของลิง พอได้ยินแบบนั้นอิสึกะจึงถามเขากลับไปว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมาซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยู่ข้างๆทุกคนมาตลอดและในคืนที่ไฟไหม้เขาก็เป็นหนึ่งในลิงพวกนั้นแต่เขากลับไม่เห็นอิสึกะอยู่ในนั้นด้วย แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่อิสึกะต้องตายแล้วพอได้ยินแบบนั้นเขาก็พยายามวิ่งหนีพร้อมกับคิดว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้มันต้องแย่แน่สุดท้ายเขาก็หันกลับมาอีกครั้งก่อนจะบอกหัวหน้างานว่าพวกเขาสามารถร่วมมือกันได้แต่หัวหน้างานกลับไม่ฟังก่อนจะผลักเขาตกหน้าผาไป จากนั้นหัวหน้างานก็หันกลับไปยอดเขากันใส่ นั่นเพราะนี่เป็นวันที่7แล้วซึ่งตำรวจทางบกก็จะเริ่มออกตามหาดังนั้นเขาจะต้องรีบฆ่าคนที่เหลือให้เร็วที่สุดเพราะมันคือบทสรุปแห่งความถูกต้อง ตอนที่ 86 หัวหน้างานเริ่มปีนหน้าผาอีกครั้งพร้อมกับคิดว่าไม่อยากเชื่อที่คนพวกนั้นจะเลือกปีนขึ้นไปยอดเขากันใส่ เพราะตอนแรกเขาคิดว่าจะไปที่กระเช้าลอยฟ้าจึงไปดักอยู่ที่นั่น นั่นทำให้เขาพลาดและรู้ตัวช้าแต่เขาก็มั่นใจว่าโดยอุปกรณ์และร่างกายของพวกนั้นจะทำให้เขาตามไปได้ทันอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันฮิมุโระที่เป็นผู้นำก็บอกว่าจากจุดนี้ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้อีกซาโตเมะจึงมองหาทางอื่นซึ่งดูเหมือนมันจะเป็นทางอ้อมแต่เพราะไม่มีทางเลือกพวกเขาจึงต้องลองดู พอตกลงกันได้ซาโตเมะก็อาสาลองข้ามไปดูก่อนซึ่งเส้นทางของมันค่อนข้างมีจุดพักเท้าที่ห่างกัน เขาจึงใช้แรงทั้งหมด ในการยืดตัวไปเหยียบแง่งหินแต่เขาก็เกือบจะตกลงไป แม้จะเป็นแบบนั้นเขาก็สามารถข้ามไปได้ และเห็นว่ามีทางให้ไปต่อเขาจึงตะโกนกลับไปบอกคนอื่นๆซึ่งอันไซก็เสนอให้ใช้เชือกในการโรยตัวข้ามไป เมื่อทุกคนข้ามมาได้พวกเขาก็ออกเดินทางต่อซึ่งไม่นานจากนั้นก็สังเกตเห็นสัญลักษณ์วงกลม2จุด ที่วาดอยู่บนหินนั่นทำให้พวกเขาอดดีใจไม่ได้เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าพวกเขาใกล้จะถึงจุดหมายแล้วแต่ซาโทเมะกลับมีท่าทีที่แตกต่างออกไปจนมิยาตะต้องหันมาถามซึ่งเขาก็บอกว่ามีหินก้อนหนึ่งที่ชื่อว่าหินปลาทองเป็นจุดที่พ่อของเขาถูกหินหล่นทับจนตายจากนั้นเขาก็ออกเดินต่อแต่จังหวะนั้นเองหัวหน้างานก็ตามมาจากด้านหลังและตะโกนเรียกพวกเขา มิยาตะและฮายาชิจึงเข้าไปหาด้วยความดีใจ ในขณะที่ซาโตเมะยืนร้องไห้อยู่ไกลๆก่อนที่หัวหน้างานจะเข้าไปหาเขาจากนั้นอันไซก็เดินเข้าไปหาพร้อมกับถามว่าหายไปไหนมาแต่เขาก็บอกว่าจะคุยภายหลังเพราะตอนนี้ลิงกำลังตามมา นอกจากนี้ยังมีศพของตำรวจอยู่ด้วยพวกเขาจึงต้องรีบออกเดินทางในตอนนั้นเองซาโตะก็สังเกตเห็นรอยเลือดเปื้อนอยู่บนแขนเสื้อของเขาจนเผลอส่งเสียงออกมาเขาจึงหันมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่าก่อนจะชวนให้เธอเดินทางต่อ ตอนที่ 87 หลังจากพูดคุยกันเสร็จหัวหน้างานก็บอกให้ออกเดินทางอีกครั้งโดยจะให้ซาโตเมะเป็นคนนำเพราะเคยมาที่นี่มาก่อน ต่อมาก็จะเป็นเขาส่วนอันไซจะอยู่แนวหลังซึ่งอันไซก็หันไปเห็นซาโตะที่มีท่าทีแปลกๆจึงเลือกที่จะถามออกไปแต่เธอกลับไม่พูดอะไรออกมาฮิมุโระถามอีกว่าเขาควรอยู่ตรงไหน อันไซจึงบอกว่าเขาต้องอยู่ข้างหลังถ้าลิงมาเขาจะได้ถูกโจมตีเป็นคนแรก ด้านมิยาตะก็ขอเดินตามซาโตเมะดังนั้นหัวหน้างานจะต้องเดินตามหลังเขาซึ่งอันไซก็เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเมื่อตกลงกันได้พวกเขาก็เดินทางกันต่อระหว่างทางฮายาชิก็ถามหัวหน้างานว่าเขารอดกลับมาได้ยังไงซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเห็นลิงตามทันตอนอยู่ทางเดินปูแต่พอรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่จากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปที่กระท่อม แต่มันก็สายเกินไปเพราะทุกคนออกไปแล้วเขาจึงเดินตามรอยเท้าต่อไปแต่เขาก็หลงจากนั้นจึงพยายามลงจากเขา แต่เขากลับพบลิงและศพของตำรวจ จึงปีนกลับขึ้นมาอีกครั้งและไม่คิดว่าจะได้เจอกับทุกคนที่นี่ได้ยินแบบนั้นซาโตะจึงถามว่าเขาเจอลิงเมื่อไหร่ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเจอพวกมันก่อนจะเจอศพของตำรวจแล้วตัดสินใจปีนกลับขึ้นมา จากนั้นเขาก็หันไปถามคนอื่นว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นกลุ่มเดียวที่รอดชีวิตใช่ไหม ซึ่งอันไซก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้น มิยาตะจึงหันไปถามซาโตเมะว่ายังมีสถานที่อันตรายอยู่อีกไหม ซึ่งเขาก็บอกว่ามี เขาจำได้ดีว่าหลังจากที่เดินผ่านหินปลาทองไปแล้ว เขาก็เห็นมันอยู่ตรงหน้าเขา ชื่อของมันก็คือถนนฟันเลื่อย เป็นแนวหินยาวต่อเนื่องที่ดูคล้ายกับขอบเลื่อย ซึ่งถ้าตกลงไปจะตายทันที และตอนนี้พวกเขาก็มาถึงแล้ว พอเห็นเส้นทางที่อยู่ตรงหน้า ฮายาชิและมิยาตะก็ตื่นตกใจ เพราะไม่รู้จะเดินผ่านมันไปได้ยังไง ซาโตเมะจึงบอกว่าจากที่พ่อเขาสอนคือต้องเดินไปช้าๆ แต่ต้องชัวร์ ซึ่งตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือก จึงต้องเดินหน้าต่อเท่านั้น อันไซจึงเสนอให้ใช้เชือกมัดทุกคนเอาไว้ จากนั้นก็ค่อยๆเดินต่อไป ซึ่งทุกคนเชื่อว่าเชือกเส้นนี้จะพอช่วยได้ หากมีใครตกลงไป แต่มันก็เสี่ยงที่ทุกคนจะถูกลากลงไปด้วย ซึ่งมิยาตะเชื่อว่าอันไซจะสามารถรับน้ำหนักทุกคนได้ ระหว่างนั้นซาโตเมะก็ได้บอกกับพ่อในใจว่าเขากลับมาอีกครั้งแล้ว จังหวะนั้นเองที่เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่าง จึงหันหลังกลับไป ซึ่งทุกคนก็ทำตามสิ่งที่เห็นก็คือ ชายถือดาบคาตานะคนนั้น ซึ่งมันไม่ควรมาในตอนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นซาโตะยังชี้ไปด้านล่าง ซึ่งมีลิงที่คามิซึรุยืนอยู่ ตอนที่ 88 ทั้งลิงและชายถือคาตานะต่างก็ตามพวกเขามา เห็นแบบนั้นอันไซก็หยิบก้อนหินขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวจากชายถือคาตานะ ส่วนซาโตะก็โยนหินใส่ลิงตัวนั้น แต่ซาโตเมะก็บอกว่ามันไม่ได้ผล เพราะลิงตัวนั้นเร็วมาก ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำมีทางเดียวเท่านั้นคือรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ ซึ่งพวกเขาก็รีบออกเดิน แต่เพราะนั่นฮิมุโระจึงตกลงไป อันไซจึงรีบดึงเชือกเอาไว้ แต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ซาโตะตกลงไปที่สันเขาอีกข้าง มิยาตะจึงเข้าไปช่วยฮายาชิดึงเชือกเอาไว้ ซึ่งซาโตะก็พยายามปีนขึ้นมา ในขณะเดียวกันชายถือคาตานะก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อันไซจึงใช้มืออีกข้างหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะโยนเข้าใส่ชายคนนั้นโดยความตั้งใจว่าจะไม่พลาดอีก แต่เขากลับพลาดมันไปอีกครั้ง ซึ่งทำให้เขาเริ่มเชื่อว่าที่ทีมแพ้ก็เพราะเขา ในตอนนั้นเองเสียงร้องขอความช่วยเหลือของซาโตะก็ดังขึ้น นั่นเพราะลิงก็ใกล้จะถึงตัวเธอแล้วเหมือนกัน พอเห็นแบบนั้นซาโตเมะก็บอกให้ทุกคนเกาะหินไว้แน่นๆ มิยาตะจึงถามว่าเขาคิดจะทำอะไร แต่เขาก็บอกแค่ว่าให้เชื่อใจเขาเท่านั้น ระหว่างนั้นเขาก็แกะเชือกออกจากตัวแล้วพันมือไว้แทนพอเห็นว่าทุกคนจับหินไว้แล้วเขาก็ทิ้งตัวลงหน้าผาและพุ่งเข้าใส่ลิงตัวนั้นทันทีซึ่งทำให้มันตกลงไปได้สำเร็จจากนั้นซาโตะก็ปีนกลับขึ้นมาได้ ตอนที่ 89 แม้ลิงจะตกลงไปแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่นั่นทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่แท้จริง ซาโตเมะปีนกลับขึ้นมาได้สำเร็จซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่อันไซเห็นว่าชายถือคาตานะคนนั้นไม่ได้ขยับเข้ามาไกลซึ่งเขาสันนิษฐานว่าต้องเป็นเพราะมันเห็นว่าลิงตกลงไปจึงไม่เคลื่อนไหวซึ่งดูเหมือนตั้งใจจะโจมตีพร้อมกันพอได้ยินแบบนั้นมิยาตะและซาโตเมะก็เห็นตรงกันว่านี่คือโอกาสที่พวกเขาจะหนี หลังจากนั้นพวกเขาก็รีบเดินต่อทันที ระหว่างทางมิยาตะก็ถามซาโตเมะเกี่ยวกับเท้าของเขาซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากด้านฮายาชิก็ถามถึงลิงตัวนั้นซึ่งซาโตะก็บอกว่ามันยังไม่ขยับไปไหนเลย อันไซเองก็บอกว่าชายถือคาตานะคนนั้นก็เหมือนกัน ฮิมุโระจึงถามอีกว่ามันจะโอเคจริงๆใช่ไหม เพราะเขากลัวว่าลิงจะโจมตีจากทางด้านหลัง ซาโตเมะจึงบอกว่าถ้าเกิดกรณีนั้นจริงเขาก็พอจะมีแผนอยู่จากนั้นพวกเขาก็ไปหยุดพักที่จุดพักแห่งหนึ่ง เพื่อเตรียมการโจมตีลิงและชายถือคาตานะคนนั้นเพราะยังไงก็ต้องผ่านทางนี้อยู่ดี ระหว่างที่รอมิยาตะก็ถามซาโตเมะว่าเขารู้จักจุดพักที่นี่ได้ยังไงเพราะมันเป็นจุดที่ดีมากที่จะใช้ในการต่อสู้เขาจึงบอกว่าตอนที่มาปีนเขากับพ่อเขาได้แวะมาพักที่นี่ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมการต่อสู้อยู่นั้นฮายาชิก็ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจริงใช่ไหมที่พวกเขาจะฆ่าลิงและชายคนนั้นซึ่งอันไซก็พยายามอธิบายถึงความจำเป็นและบอกว่ามันเป็นการป้องกันตัว ในขณะที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่นั้นซาโตะก็ยังมองไปที่แขนเสื้อตรงข้อมือที่เปื้อนเลือดของหัวหน้างานด้วยความสงสัย ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นว่าเธอมองอยู่เช่นเดียวกันจึงบอกว่าจะออกไปฉี่ อันไซจึงบอกว่าจะไปด้วยแต่ซาโตะก็พยายามห้ามเพราะกลัวว่า ถ้าลิงและชายคนนั้นตามมาเห็นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ให้พวกนั้นเห็นแน่นอน หลังจากเดินอ้อมเขาไปเล็กน้อยหัวหน้างานก็กังวลที่ชายคนนั้นมองไม่เห็นที่จุดที่พวกเขาอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มากและในตอนนั้นเองอันไซก็ตามเขามาซึ่งได้บอกว่าในฐานะที่เป็นผู้ชายด้วยกันก็ไม่ควรอยู่ห่างกันเกินไป จากนั้นอันไซก็ฉี่ปกติแต่หัวหน้างานกลับทำไม่ได้ อันไซจึงบอกว่าอาจเป็นเพราะความประมาทจึงทำให้ฉี่ไม่ออกได้ยินแบบนั้นหัวหน้างานก็กำมีดไว้ในมือแน่นแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรฮิมุโระก็กระโดดลงมาจากด้านบนแล้วใช้ไม้ฟาดหัวเขาทันทีพวกซาโตเมะที่ได้ยินเสียงร้องจึงรีบตามไปดูและเห็นว่าหัวหน้างานนอนกุมหัวอยู่ในขณะที่อันไซและฮิมุโระนั่งอยู่ไกลๆตอนที่ 90 เมื่อเห็นหัวหน้างานถูกทำร้ายซาโตเมะก็เข้าไปชกหน้าอันไซทันทีโดยไม่ฟังสิ่งที่เขาจะบอกและเพราะแบบนั้นเขาจึงใช้แท่งเหล็กแทงที่เท้าของซาโตเมะส่วนมิยาตะที่จะใช้หินทำร้ายเขาก็ถูกแท่งเหล็กฟาดเข้าที่หน้าจนเกิดรอยแผลขนาดใหญ่ จากนั้นเขาก็บอกว่าอย่าคิดจะทำร้ายคนอื่นทั้งที่ยังไม่ได้รู้ความจริง และนี่ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเป็นสิ่งที่พวกเขาควรรู้ก็คือหัวหน้างานเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับลิง ได้เพราะที่แขนเสื้อของหัวหน้างานมีรอยเลือดติดอยู่นั่นแปลว่าเขาฆ่าใครสักคนก่อนจะมาที่นี่แต่พอมองไปก็เห็นว่ามันปนไปกับเลือดของเขาแล้วอันไซบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีหลักฐานอะไรแล้วฮิมุโระจึงบอกว่าหัวหน้างานมีมีดและพยายามจะฆ่าอันไซ ซึ่งอันไซก็คอยสังเกตเรื่องนั้นจึงขอให้เขาดูสถานการณ์ซึ่งพอเห็นว่าหัวหน้างานหยิบมีดออกมาเขาจึงเข้าโจมตีทันทีแต่หัวหน้างานก็บอกว่าเขาแค่ออกมาฉี่เท่านั้น ยังไม่ทันที่ฮิมุโระจะได้อธิบายต่ออันไซก็ห้ามเอาไว้ โดยบอกว่าโดยสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครที่จะเชื่อคำพูดของเขาจากนั้นเขาก็หันไปด่าคนอื่นๆโดยถ้อยคำหยาบคายก่อนจะหัวเราะออกมาแล้วบอกว่าเขาแพ้ให้กับเสียงข้างมากอีกแล้ว จากนั้นก็หันไปบอกฮิมุโระว่าตอนนี้พวกเขาเป็นพันธมิตรกันแล้วก่อนจะบอกให้มิยาตะส่งเป้มาให้และเพราะแบบนั้นซาโตเมะจึงตะโกนด่าเขาว่าสารเลวเขาจึงบอกไปว่ามันช่วยไม่ได้เพราะถ้านี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับจากความยุติธรรมเขาก็จะไม่ทนอีกต่อไป จากนั้นเขาก็เดินออกไปพร้อมกับฮิมุโระซึ่งหลังจากนั้นซาโตเมะก็ร้องโวยวายออกมาด้วยความแค้นใจ จากนั้นฮายาชิก็เข้าไปถามอาการของหัวหน้างาน ต่อด้วยซาโตเมะซึ่งทั้งสองก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมากแต่คนที่น่าห่วงที่สุดก็คือมิยาตะที่กำลังร้องไห้อย่างหนักจึงถามว่าจะทำยังไงต่อไปจะยังปกป้องสถานที่นี้ไว้ได้ไหม แต่หัวหน้างานกลับบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะถ้าพวกอันไซลงเขาไปได้พวกเขาทุกคนจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับลิงยิ่งไปกว่านั้นอันไซยังรู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดีอาจจะโยนความผิดให้กับพวกเขาก็ได้แถมยังมีฮิมุโระเป็นพยานยิ่งจะทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายผิดมากยิ่งขึ้นไปอีก และเพราะแบบนั้นจึงไม่สามารถปล่อยให้ทั้งสองคนลงเขาไปได้ พอได้ยินแบบนั้นซาโตะก็ถามขึ้นมาว่าพวกเขาตั้งใจจะฆ่าสองคนนั่นใช่ไหมเพราะเธอคิดว่าบางทีสองคนนั่นอาจไม่ทำอย่างที่พวกเขาคิดแต่มิยาตะกลับบอกว่าเขาไม่รู้ว่าทั้งสองคิดอะไรแต่สำหรับเขาทั้งสองคนนั่นถือเป็นศัตรู จากนั้นซาโตเมะก็บอกว่าเขาจะทุบตีทั้งสองจนไม่สามารถพูดได้อีกจากนั้นก็จะส่งให้ตำรวจเป็นคนจัดการ และก่อนจะทำแบบนั้นพวกเขาจะต้องไล่ตามทั้งสองคนไป
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย2สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน